สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่า สิ่งที่ผมจะมาพูดนำเสนอคือนั่นก็คือแนวทางของหลาน้อย แนวทางสิ่งดีๆของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราครับพี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าต่อจากนี้ไปคืออีหยัง สิ่งที่หลาน้อยเฮ็ดมาทุกอย่างแม้กระทั่งช่อง YouTube หลายๆ ช่องนำเสนอแม้กระทั่งช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำเสนอทุกอย่าง เรามองไม่เคยผิดพลาด เรามองเห็นทุกอย่าง แม้กระทั่งล่าสุด บอสโจก็ยังมองเห็นสิ่งที่เรามองเห็น แต่คือบางสิ่งบางอย่างในฐานะ ในฐานะผู้นำวง ถ้าจะออกตัวอะไรบางอย่างมากเกินไปหรือบ่อยเกินไปจะทำให้คนอื่นน้อยใจ เพราะการปกครองสำคัญที่สุดในการดูแลคน คำว่าคนนี่ยากทุกอย่างครับพี่น้องคำว่าปกครองการจะเป็นผู้ใหญ่ปกครองยังไงให้ได้ ผมไม่แปลกใจว่าทำไมเจ้าของบริษัทไม่ลงมาบริหารตัวเองด้วยตัวเอง ทำไมบริษัทต้องให้ผู้จัดต้องมีผู้จัดการ เขตสาขาแล้วแต่ต้องมีผู้จัดการบริหารไง ผมก็เลยบ่แปลกใจว่าทำไม ทำไมบอสโจจังบ่มาเว้าเอง ทำไมบอสโจไม่ลงมาพูดเอง วันนี้บอสโจพูดอะไรทำอะไรให้เห็นแล้วครับพี่น้องว่าบอสโจมองหลาน้อยทุกก้าวย่าง บอสโจมองทุกอย่างในการเดินของหลาน้อย แล้วก็บอสโจมั่นใจและเชื่อใจหลาน้อยทุกอย่างในการทำ ทำไมถึงบอกว่าเชื่อใจและมั่นใจ ถ้าผู้ใหญ่ระดับนี้ปกครองมาคนมากี่รอบกี่คน เปิดวงมากี่ปี เขามองเห็นทุกอย่าง มองเห็นจนใช้คำว่าบอสโจมาโพสต์บอกว่าให้น้องโซเฟีย ให้ยึดแนวทางการปฏิบัติของพี่อุ๋งอิ๋ง นี่ไง ผมนึกบอกว่านี่ไงสิ่งที่หลาน้อยเฮ็ด เฮ็ดดีเฮ็ดถูกต้อง ผู้ใหญ่มองมาจนมองเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง จนเชื่อใจแล้วนี่นะนี่คือแบบอย่างที่ถูกต้องแล้ว ถึงบอกให้น้องโซโซเฟียเนี่ยไปเลือกแนวทางการปฏิบัติ น้องโซเฟียนี่เลือกการปฏิบัติ ถ้าไม่ถูกเขาจะไม่แนะนำให้ไปเอาแบบอย่างเลยนะ คำว่าแบบอย่างมีหลายอย่าง แบบอย่างคือให้ทำตามหรือ ปฏิบัติคล้ายๆกัน ไม่ใช่ลอกเลียนแบบ เป็นแนวทางการปฏิบัติ ส่วนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาเรียกไปเรียน ไปเรียนกับครูบาอาจารย์ ไม่ได้ให้ไปปฏิบัติตัวเหมือนครูบาอาจารย์เขาบอกไปเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ เรียนรู้ความรู้ แต่เนี้ยบอสโจบอกว่าให้ปฏิบัติตัว หรือดูพี่อุ๋งอิ๋ง แสดงว่าการวางตัวของพี่อุ๋งอิ๋งดี แม่นบ่ครับพี่น้อง การพูดการจาการเดินการนั่งการนอนการฝึกการร้อง นี่ไง ยึดพี่อุ๋งอิ๋งเป็นแนวทาง แล้วเราก็มาอะแดป ดัดแปลงยังไงให้มันเข้ากับตัวเอง แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่บอสโจกำลังจะบอกน้องโซเฟีย บอสมองเห็นอะไรกับน้องโซเฟียล่ะ ถ้าบอสไม่มองเห็นความสำคัญจะไม่มาพูดเลยนะ นี่คือผมบอกแล้วว่าสิ่งที่ผมเคยเว้าอะไรแล้วว่า เล่าแอบฟังทุกครั้ง เล่าทำทาเว้ากับคนทั่วไปล่ะเวลาฮอดไปนั่นเราเอาหูเล่าจอฟังตลอดว่าใครที่สามารถเดินไปได้ ณวันนั้นก็คือบอสก็หูแล้ว แกก็เว่าได้ว่ายังไม่ถึงเอาประสบการณ์พอน้องโซเฟียเริ่ม เริ่มเต็มเขาเริ่มเป็นสาวเสียงเริ่มมา นี่ไง พอเสียงมันเริ่มมาปุ๊บการร้องลูกทุ่งหมอลำปุ๊บเริ่มมาแล้ว เสียงได้ศาสตร์เริ่มถึงไง เห็นไหม สิ่งที่บอสพยายามจะบอกว่าคือไปการศึกษาฝึกร้องฝึกรำลาน้อยอุ้งอิงของเขาเฮ็ดยังบัดนี้ รู้นโยบายพ่อไง รู้นโยบายพ่อว่าพ่อบอกว่ายังไง พ่อบอกเหมือนพ่อกำลังจะทำอะไรบางอย่าง หรือกำลังจะสนับสนุนน้องโซเฟีย หลาน้อยก็มองเห็นว่านี่สิ่งที่พ่อทำอะไร หลาน้อยก็พร้อมที่จะสนับสนุนน้อง โดยที่บอสบอสไม่ได้ไปบอกว่าอุ้งอิงดันน้องหน่อยไม่ต้อง เขาเรียกมองตาก็รู้ใจ หลาน้อยมองเห็นเลยว่าหลาน้อยต้องทำอะไรต่อ จากนโยบายที่พ่อโพสต์ออกไปแม่นบ่ครับพี่น้อง แม้กระทั่งเสียนนท์เมื่อคืนเบิ่งดีๆเด้อเสียนนท์ก็ยังเวลาถ่ายคลิปก็ยังต้องไปเดินแวะหาน้องโซเฟีย นั่นคือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วเฮาก็วิเคราะห์ตามที่เฮาเห็นเนาะครับพี่น้องนี่คือผมบอกแล้วว่าบอสเขามองทุกคน พร้อมที่จะดัน พร้อมที่สิยูพร้อมที่ส่งไป ประสบการณ์ทุกอย่างที่บอสเห็น บอสศึกษามาการจะดันคนสร้างยังไง ให้เจริญเติบโตสร้างยังไงให้ปัง จากข้อผิดพลาดอะไรหลาย ๆ อย่างเป็นประสบการณ์ให้บอสมองเห็น ผมเชื่อเลยว่ารอบนี้การดันน้องโซเฟียของบอส น่าจะเดินไปถูกทางเพราะประสบการณ์ที่บอสค้นพบแล้วว่าสิ่งที่เราทำอะไรไปแล้วมันไม่ใช่ ก็ต้องมากลับมาคิดวิเคราะห์เหมือนเล่ากันนั่งยังเคยบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนึ่งในล้านเลยนะ ที่จะเกิดแบบนี้เดินแบบนี้ได้ บางสิ่งบางอย่าง พอลองเฮ็ดเบิงอีกมันบ่แม่นอีหลีเหรอมันก็แม่นอีหลีแม่นความเล่าประมาณเล่าก็สิคิดได้โอ้ นี่จริงๆนี่หว่าคำว่าหนึ่งในล้านนี่เกิดขึ้นให้เห็นแล้ว แนวทางทุกอย่างการที่จะดัน เฮ็ดคือหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทุกอย่างแต่ไม่เกิดทำไมถึงไม่เกิดล่ะ นี่ไง คำว่าหนึ่งในล้านมันเกิดขึ้นจริงมันมีอยู่จริง คนที่จะเกิดขึ้นเหมือนอุ๋งอิ๋งนี่หายากแม้กระทั่งศิลปินในวงการยังงงเลยว่าเกิดขึ้นยังไงเกิดขึ้นได้ยังไงปังได้ยังไงทำไมคนรักขนาดนี้ เด็กน้อยคนหนึ่งเดินมาแค่สิบหกปีปีกว่านี่ทำไมคนถึงรักขนาดนี้ทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพุ่งขึ้นขนาดนี้ทะยานสู่ลำดับต้นๆของประเทศไทยได้ยังไง ไม่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าบอกดังแค่กระแสก็ชั่วข้ามชั่วคืนแต่นี่ปีกว่าไม่มีตกแม้กระทั่งบอสยังพูดเองครับว่ามาลัยทุกคืน หาบ่มีเกิดมาสี่สิบปีนี่แหละตั้งแต่บ่หูความจนหูจักความจงเป็นผู้บริหารวง มาลัยมายังไง มายังไงให้แบบยังไงทำไมคนทุกคนถึงรัก หลาน้อยบ่เคยบอกว่าโอนให้หลาน้อยเนี่ยบ่มีมีแต่ทุกคนพร้อมที่จะให้ แนวทางของอุ๋งอิ๋งการดันอุ๋งอิ๋งขึ้น ไม่สามารถทำคนอื่นได้ ไม่มีใครที่จะมาทำเหมือนกันได้ บอสดันยังไงก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะดันลักษณะดันขึ้นเหมือนอุ๋งอิ๋ง ขนาดบอสยังมองเห็นว่าโอ้แม่นอีดี การที่จะดันคนให้ปังเหมือนอุ๋งอิ๋งไม่มีทางหายากหนึ่งในล้านจริงๆเราเรายังบอกเลยว่า นี่ไงผู้บริหารวงเขามองเห็นจุดนั้นเขาก็เลยกลับมาย้อนคิดว่าเฮ้ยคำว่าต้นกล้าสร้างขึ้นการค่อยๆทะยานขึ้นไปสู่ดาวมันต้องเดินยังไงเดินตามสเต็ปสัมมาภาควร แน่นอนครับพี่น้องถ้าหลาหน่อยอุ้งอิงบอกว่านี่คนนี้ เอฟ ซี ก็พร้อมที่จะเมตตาช่วยเหลือนะ แม้กระทั่งหลาหน่อยเดินไปมอบอะไรหรือทุกอย่าง เอฟ ซี ก็มองเห็นว่านี่ ว่าง่ายคือภาษาบ้านเรา เอฟ ซี ทุกท่านเชื่อใจอุ๋งอิงถ้าอุ๋งอิงพร้อมที่จะเข้าไปหาใครหรือจะเล่นกับใครหรือจะดันใคร ทุก เอฟ ซี เชื่อใจว่าอุ๋งอิงมองขาดแล้ว คนนี้สมควรที่จะดันขึ้นมา คนนี้ไม่เสียแซง เพราะทุกอย่างที่เรามองเห็นภาพหลายๆภาพในด้านของน้องโซเฟียคือเด็กหน่อยเนี่ยพี่น้องเด็กหน่อยป สี่ ป ห้า ป หกนี่คือการเล่น ทุกอย่างมันมีหมดพอถึงวันนี้ พอถึงทุกวันนี้ น้องโซเฟียก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเลยมองเห็นทุกอย่างการดำเนินการการดำรงชีพ การถ่ายลงคลิปไม่ใช่ว่าเขาจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาลงให้เราดูนะ ถ่ายคลิปเสร็จเพิ่นว่างคลิปเสร็จเพิ่นต้องมีการแนะนำแนวทางปูแนวทางทุกอย่างหลังไมค์ก็มี บางสิ่งบางอย่างเขาว่าได้มาบอกให้เฮาฟังสุอย่างแม่นบ่ครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าบอสโจได้วางแนวทางให้น้องโซเฟียเรียบร้อยแล้ว แม่พ่วงก็พร้อมที่นำเสนอข้อมูลรับนโยบายบอสโจไป น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็พร้อมที่จะสนับสนุนบอสโจว่าบอสโจจะวางแนวทางยังไง เพราะถ้ามีศิลปินปังขึ้นมา วงก็อยู่ได้ ก็หมายถึงพ่อก็ต้องอยู่ได้ บ่แม่นว่าปังขึ้นมาแล้วพ่ออยู่ไม่ได้ไม่ใช่ ถ้าหลาน้อยซ้อยดันขึ้นมา ดูแล้วคนนี้น่าดัน คนนี้สมควรดัน คนนี้สามารถซื่อสัตย์ต่อวงการ ต่อวงหมอลำได้ ก็พร้อมที่จะดัน ประโยชน์ที่จะได้คือบอสโจ ก็คือวงของพ่อ พ่อได้ พ่อมีศิลปินที่จะนำเสนอ เอฟ ซี เอฟ ซี หรือคนที่เขามาจ้างไปเล่น เขาก็พร้อมที่จะมั่นใจและสนับสนุน นี่คือสมองเพชรอีดี บอสโจ หลาน้อย มองเห็นทุกอย่าง พร้อมที่จะสนับสนุน ที่แน่ๆหลาน้อยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาจนบอสให้ยึด ว่านี่แนวทางที่ถูกต้อง แนวทางที่ดีสมควรที่จะปฏิบัติ ถ้าดีเพิ่นตัวเพิ่นจังสิแนะนำว่าคือเฮ็ดแนวนี้เด้อมันดีเด้อ ทำดีไม่ใช่เลียนแบบ เอามาประยุกต์ใช้ให้มันถูกต้องกับ แนวทางของชีวิตตัวเอง แล้วคุณจะดีขึ้นแม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายและสุดละครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สุดท้ายท้ายสุดกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม